คาถาบูชาพระประจำวันเกิด วันพฤหัสบดี สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล และเกิดโชคลาภแก่ตัวคุณ ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาระขัง มหาสัตตังวะเลจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิสุง คันหิตุง
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ